ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners War Chronicles นะครับผมก็นี่ตอนนี้ Summoners War Chronicles นะครับก็เข้าเปิดให้เราได้เล่น Beta-Test เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น gameplay นะซึ่งในเกมนี้ใน phase แรกช่วงทดสอบเนี่ยก็จะเป็นช่วงทดสอบเกี่ยวกับตัว gameplay ต่างๆ ซึ่งจะเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผมที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับอ่าซึ่ง Summoners War Chronicles เนี่ยนะครับก็จะมีคอนเซปต์ของการเป็น Play to Earn แล้วก็จะมีการเชื่อมต่อกับบล็อกเชนด้วยในอนาคตเมื่อตอนที่อ่าปล่อยเกมเข้าสู่เฟสต่อไปนะครับเอาละเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับโอ้ไปเลยเซิร์ฟเวอร์อาร์ทเมียลนะครับ เล่นโดยเปิดเสียงนี้ท่านได้สัมผัสถึงชีวิตชีวาโอ้ยนี่ครับ ก็อันนี้น่าจะ Summoners War Chronicles เนี่ยน่าจะเป็นแบบไอ้ยุคสมัยอ่าของ Summoners War ในยุคโบราณเลยแหละนะครับ อ่ะเฮ้ยสวยจังเป็นอนิเมะเลยเหรอ นี่ครับโอ้โหกองทัพโอ้โหปีศาจร้ายนะอันนี้น่าจะเป็นพาน่าจะเป็นพาลาดินนะครับ โอ้โหสวยงามมากนะนี่แล้วก็มีการแบบไอ้ summon ตัวอ่าตัว monster ต่างๆออกมาเอ้ยมีมีเจ้าตัวเพนกวินมืดด้วยนะครับก็ตัวระบบทั่วๆไปของเกมนี้นะ monster แต่ละตัวก็จะมีแบบเอ้ยจะมีธาตุอยู่ประมาณห้าธาตุนะครับแล้วก็มีความสามารถที่แตกต่างกันนะอ่าเดี๋ยวเราต้องมาดู mechanic จริงๆในตัว เกมนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะโอ้พาเจ้าแพนด้าไฟ <laughs> ลุยสักคลุกวงในเต็มพิกัดเลยนะฮะ คิเมล่าธาตุน้ำอ่ะเนี่ยใช่ไหม นี่ครับเทออนะครับก็เจ้าตัว monster แต่ละสีของมันเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่แบบอ่ามีชื่อมีสีมีท่าที่แตกต่างเอ้ยโอ้โหลิงแสงก็มาโอ้โห นี่ครับผม โอ้มี monster หลายๆตัวที่น่าสนใจมากเลยนะก็มันก็จะมี monster เป็น tier ต่างๆมีดาวที่ไม่เท่ากันด้วยนะครับโอ้โหมาแล้วนะฮะ จอมราชันเหรอเนี่ย เฮือ ก็อย่างโอ้โหอ้าวจู่ๆก็ตื่นขึ้นมานะครับเป็นนักเรียนที่อันนี้น่าจะเป็น ฮะใช่เจ้าเจ้าตัวนางไอ้ใช่เจ้าตัวนักเวทป่ะเหมือนเป็นนักเรียน top ห้องเลยป่ะ อ้าวถูกส่งขึ้นเรือบินไปเรียบร้อย <laughs> จะไปที่ไหนกันนะฮะ โอ้แต่ละคน มองเห็นอนาคตแน่เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับโลก Chronicles เรือบินออกไปแล้วโอ้โหนี่คือเมืองแห่งเวทมนต์ในเกาะลอยฟ้าเหรอเนี่ย สวยงามมากทีเดียวนะฮะ อ้าว แวบ จู่ๆก็มืดซะงั้น อ๋อ ด็อกเตอร์ลูน่านะครับ เมื่อกี้เป็นแม่ทัพของกองทัพลาฮิลอะไรอ่า ซึ่งน่าจะเป็นเมืองของที่นี่นะ ท่านดูนี่สิ ดวงตาแห่งอากัส อ่า เป็นสิ่งที่มาจากรอยแยกนี่ฮะ รอยแยกก็เป็นสถานที่ที่ อ่า น่าจะมีเรื่อง อ่า เรื่องราวต่างๆ แล้วก็พวก monster พวกอะไรพวกนี้ออกมานะฮะ มันตกอยู่ในมือของพวกกาลากอนอีกครั้งหนึ่งอ่า แปลว่าของรอบนี้เจ้าพวกกาลากอนน่าเป็นตัวร้ายของภาคนี้นะฮะ แมคโคลิฟนะ ฮะ ด็อกเตอร์ลูน่าบอกว่า โอ้ เราจะมี summoner ต้นแบบมาให้ช่วยในการต่อสู้ครั้งนี้แน่เลย มาแล้ว พวกเขามาแล้ว นี่น่าจะมี สาม ตัวแน่ๆเลยนะครับ น่าจะให้เราเลือกแหละว่าจะให้เราเป็น summoner ตัวไหนนะครับ มา Two Noob สิ รออะไรใช่ไหม นี่ Two Noobs มาเลยนะฮะ ฟวบ สร้างโปรไฟล์เรียบร้อย เจ้าได้เป็นหนึ่งในกองกำลังลาฮิลแล้ว <laughs> แต่ภาพสวยมากเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยอะเล่นเวอร์ชัน พี ซี นี่จะ โอ้โห ได้ถึงใจมากเลยนะครับ ไหนเราลองดูซินะครับ กราฟิก ถ้าเล่นใน พี ซี เนี่ย ความละเอียดขอบเอาสูงไปเลยแล้วกันนะฮะ ไหนๆก็เล่นของ พี ซี แล้วเรามาปรับให้มันเต็มพิกัดกันดีกว่านะฮะ ความคมชัดพื้นหลังเอาให้มันทะลุไปเลย อ่า โอเค frame rate เป็น หกสิบ แล้วนะ แล้วก็กลับนะครับปึ๊บ นี่มีออเบีย มีคลีฟนะ เรามาแอบดูแต่ละตัวกันนะฮะ นี่ครับผมสำหรับออเบียนะครับ เนี่ยเป็นเด็กเกียรติ <laughs> เป็นนักศึกษาเกียรตินิยมด้วยนะ ในการต่อสู้ อ่า เป็นการโจมตีนะครับ เข้าสังคมสุขุมเดี๋ยวนะ <laughs> เด็ดเดี่ยวไหวพริบ ติงตองเดี๋ยวคืออะไรเนี่ย <laughs> เอ้ย มีการปรับแต่ง summoner ได้ด้วยนะครับ โอ้แบบว่าอะไรนะ เปลี่ยน อ่า รูปร่างหน้าตาได้ในช่วงแรกๆนะครับ อ๋อ มีการเปลี่ยนสีตาได้ด้วยนะเนี่ย สุดยอดไปเลยนะ เฮ้ย มีชุดหลายแบบด้วย จริงๆผมก็กะว่าผมอยากจะเล่นไอ้เจ้าตัวนี้แหละ ผมอยากจะเล่นไอ้เจ้าตัวออเบียนี่แหละนะครับ ในช่วงแรกๆนะ เดี๋ยวขอดูตัวอื่นอีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน คีน่านะครับ คีน่า คีน่าเป็นยังไงนะ เป็นนักสู้ที่ฟื้นฟูพลังนะ อันนี้เป็นสาย support นะครับ อ่า น้องคีน่าของเรานั่นเองนะ แต่ว่าช่วงแรกๆผมแบบผมอยากได้ตัวทำ damage แรงๆจี๊ดๆเลยล่ะนะครับ อันนี้คลิฟนะครับ คลิฟก็เป็นแนวการต่อสู้นะ อ่า เข้าสังคมสุขุมติงตองเลย <laughs> อ่า ผมก็จะเข้าไปที่ อ่า ใช้เจ้าออเบียนั่นเองนะครับ เอาละ ออเบีย เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนชุดด้วยหน่อยนะ โอ้โห นี้แบบ เอาชุดสองดีกว่านะ มันดูแบบ อ๋อ เทพมากเลยนะครับ โอ้ ตาคมๆนะฮะ อ่า แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ทรงผมเป็นแบบไหนดี น่าเสียดายนะ ไม่มีแบบเปลี่ยน อ่า เปลี่ยน อ่า เปลี่ยนเพศออเบียอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งแบบว่าก็ถ้าเปลี่ยนได้ก็น่าจะดีนะ <laughs> เป็นเพศชายด้วย แต่อันนี้เป็นช่วง อ่า beta test นะครับ นี่ครับ โอ้ เปลี่ยนสีผมได้ด้วย สวยทีเดียวนะ เอาเป็นสีนี้แล้วกัน โอ้โห ดูแบบ เข้มข้น เอาละเอาเป็นว่าเราสร้าง summoner ตามนี้เลยก็แล้วกันนะครับ อือหือ อันนี้มาสอนการใช้ skill เหรอเนี่ยเฮ้ยทำไมหน้าตา <laughs> ทำไมดูหน้าดุจัง นี่คือกาลากอนคือกลุ่มปรากฏตัวขึ้นหลังเกิดรอยแยกปัตตภีครั้งที่สองนะครับ ในปีเจ็ดเก้าเจ็ดอ่า อะไรนะ ลาฮิวก็เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชัยชัยชนะไปหลังจากนั้นสิบแปดปีนะครับ เนโกลากอนก็ปัดปรากฏตัวขึ้น เฮ้ยหมอนี่เป็นใครโจชัว ไปเจอเรื่องว่าให้อาร์กัสหรือยัง ใส่ว่าเราต้องรีบแล้วล่ะปุ๊บปุ๊บนี่เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม อันนี้คือตัว <coughs> ตัวเราปะเนี่ย เฮ้ยเรือบินของใครอ่ะ เอา เฮ้ยโอ้โหโดนยิงถล่มเฉยเลย ถูกโจมตีแล้วแอมบูช นี่น่าจะเป็นเราแน่เลยฮะสมุดเวทมนต์ตกไปแล้วโอ้โหตายละ โอ้โหล่วงเลยทีเดียว ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ใช่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในวันนี้ เฮ้ย นี่มัน เอื้อเราโดนเรือทับอยู่แล้วเนี่ยไหวไหมจะไม่ไหวที่เราโดนเรือทับ โถ่ไอ้ แต่ภาพสวยมากเลยนะฮะ ดูเหมือนเจ้าจะไม่เป็นไรนะโอ้โหสุดยอดมากเราแข็งแกร่งที่สุดนะครับ เดี๋ยวข้าจะไปดูข้างบนเองจะดูด้านล่างแล้วกัน อ่าเราสามารถที่จะปรับมุมกล้องดูทิวทัศน์ได้นะครับแล้วก็กดปุ่ม ดับเบิลยู เอส ดี เพื่อเดินไปทางไหนก็ได้นะโอ้โหทุกคนกำลังบาดเจ็บล้มตาย ไม่มีใครตายหรอกเกมนี้นะฮะ มาไฟไหม้ใครก็ได้ช่วยกันทีกำไรไปกำลังไปแล้วรอข้าก่อน ตามหาแมคโครลีฟก่อนนะฮะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไม่นะเพื่อนข้าอยู่ในนั้น นี่ครับเราก็สามารถ interact ได้นะ โอ้ยมีอะไรมาอ๋อนี่คือแบบไอ้เจ้าโตพวกตัวร้ายอย่างเนี้ยเจ้าพวกแมคโครลีฟเนี่ย ช่วยด้วยช่วยลูน่าด้วยโอ้โหลูน่า แย่แล้ว อ้าวไม่มีใครมารับลูน่า <laughs> ตกมาจากที่สูงซะด้วย มาแล้วนะฮะนี่น่าจะเป็นเจ้าตัว monster ชุดแรกที่เราต้องสู้มาแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเจอกันหน่อย หน้าเราดุจัดนะเอ้ยมาแล้วกดปุ่ม C เพื่อโจมตีศัตรูโอ้โหมองมาแล้วนะฮะ เฮ้ยภาพสวยมากนะ แล้วก็กดเบอร์หนึ่งนะใช้ Ice Bolt นะครับโอ้โหแช่แข็งได้หมดทุกตัวแบบนี้ยอดเยี่ยมไปเลยแล้วกด Ice Wave ต่อโอ้โหระเบิดแตกตายไม่ตายอีก <laughs> ยืนเย็นๆพายุ Ice Storm โอ้โหนี่มันเป็นแบบอ๋อคลีเวอร์ที่แท้จริงนี่นะ มาปึ๊บพับ มาเจอกันหน่อยเพื่อน ด็อกเตอร์ลูน่าก็จะให้ quest เราแรกมาอันแรกนะครับ โชคดีนะ เดินตามไปตามเส้นนี้นะฮะ ปีนหน้าผาได้ด้วย โอ้ กด F เถาวัลย์ นี้เปล่าปึ๊บปึ๊บค่อยๆกระดุกกระดุกขึ้นมานะครับ อ๋อ มันต้องมีนี่มันมันมีพวกท่าลับอะไรอย่างงี้ด้วยด้วยแน่ๆเลยเนี่ย นั่นคือแท่นหินเวทมนต์ตามไป อึ๊บ พอเจอสมรภูมิแล้วอะไรกันเนี่ย ดูนั่นสิกองกำลังของหัวหน้าแมคคลิฟอ้าวโหกำลังสู้กันอย่างเมามันนะ แล้วก็ระเบิดโดนเราอีก ดีนะเนี่ย เราเป็นนักเรียนนักศึกษาเกียรตินิยม เฮ้ย มานู่นอีกแล้ว อ่า เล็บชิปเหรอ อ๋อ เนี่ยมีมีคล้ายกับเป็นเป็น cut in อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ แล้วก็เก็บ อ๋อ สมุดเวทมนต์ มันน่าจะมี summon อยู่ในนี้แน่เลยนะ เฮ้ย โอ้โห ดีมาก เฮ้ย ลาพิสเหรอเนี่ย โอ้ สุดยอดมาก แมจิกไนท์ธาตุลม มาช่วยเราไปแล้ว เนี่ยก็คือ summoner แต่ละตัวเนี่ยครับ ก็จะมีแบบไอ้อ่าพวกแบบอ่าเจ้าตัว monster ประจำกายด้วยนะครับ อ้าวหนีมาทันพอดีนะฮะ โอ้โห ชีวิตมันช่างยากลำบากเหลือเกิน เจอสมรภูมิแล้ว มาซากนิรนาม เชือกขาดแล้วอะไรกันเนี่ย โอ้โห นายนายพลนิกาลากอน นี่มัน elemental ธาตุธาตุไฟนะ เฮ้ย ทำไมท่านนายพลถึงใช้ monster อะไรประเภทนี้ไม่เอา monster ห้าดาวมาใช้ โอ้โห ยิ้มเพลเลยนะครับ โอ้โห โดนฟันอีก ท่านนายพลแย่แล้ว แล้วเจ้าตัวนี้มันต้องร้ายกาจมากแน่ๆเลย อ๋อ ฝีมือของหัวหน้ากองกำลังมีแค่นี้เองเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่สิข้าต่างหากที่แข็งแกร่งขึ้น เฮ้ย ไม่นะไอ้เจ้าพวกนี้ นี่คือรอยแย่อย่างนั้นเหรอ กำลังของข้าไม่เพียงพอจะจัดการมัน ถึงตา summoner ของอย่างเจ้าแล้ว มา เรียกเพื่อนมาช่วยหน่อย เราจะเรียกอะไรออกมา ชูแวบอันนี้น่าจะเป็นตัว default อ่ะ หรือว่ามันจะให้เรา summon ตอนนี้เลยนะ เฮ้ย ชุบ โอ้โห arc แสงหรือเปล่า มาแบบนี้ ดูซิตัวอะไร เอออาพูด <laughs> เฮ้ย นานี้จะเอาให้นี่ไปสู้เนี่ยนะ จริงปะเนี่ย seriously หน้าขันตีตายไปพร้อมกันหมดเนี่ยแหละเฮ้อ แล้วมันมีมีใช้ skill monster ด้วยนะครับ ใช้ soul link นะฮะ มันคืออิมมืดเหรอ หรือว่าอะไรเนี่ย อ้าว เฮ้ยร้ายกาจวะน้อง น้องจ๋า แกไม่รอดแน่ summoner รู้แล้ว รู้แล้ว โอ้นี่ฮะ เหมือนสู้กับบอสเลย เนี่ย ตัวที่เป็นอ่าตัวที่เป็น summoner ก็จะได้อ่าใช้ skill ต่างๆด้วยนะครับ โอ้ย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  โหต้องกดแบบใช้ skill แบบเยอะมากเลยนะมอนรู้รู้สึกว่า monster แต่ละตัวมันก็จะมีอ่า skill ของมันอยู่ด้วยนะครับ อ๋อ นี่เปลี่ยนอาวุธก็ได้เหรอเนี่ย ฮึบ skill มี cooldown นะฮะ แต่รู้สึกเหมือนว่านี่แล้วเราก็เอาเจ้าตัว summon ของเราไปแท้งหรืออะไรก็ได้นะ โอ้ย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 มัน dash ได้ได้ไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไง กด left shift จะจะเป็นการ dash นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้ skill ของน้องได้ด้วย เพราะฉะนั้น hotkey เนี่ยเป็นจุดสำคัญในการสู้กับฝั่งศัตรูเลยนะฮะ แล้วเข้า โอ้โห กลายว่าเราสามารถโค่นบอสได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะฮะ ฮึบ เออทำไมดูหน้าตาตกวิตกกังวลแบบนี้ คือชวบเออ กลายเป็นว่าทหารลูกจ๊อกเราก็ยังสู้แบบไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะ <laughs> เอากลายว่าเราหนีทันแต่เจ้านี่สามารถที่จะฆ่าเพื่อนเราได้ตายหมดนะฮะ เฮ้ย โอ้โหปลาเคียวมาละ กระเด็นกระดอน left shift เอ้หลบเข้าไป หลบทันมาก เรื่องกดการหลบเนี่ยเราเก่งมาก แต่เรื่องโจมตีเนี่ย เฮ้ย โอ้โหสภาระเบิดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันต้องมีอะไรอยู่ในอาคารนั้นแน่เลย เอาละว่าให้เต็มที่ เฮ้ย คิเมล่ามืดเหรอ จะบ้าเหรอ เฮ้ย โอ้โห เอาคิเมล่ามืดมาได้ยังไง โอ้โห โอ้โห พี่แก อือหือ ผมบอกได้ว่าคิเมล่ามืดนี่เป็นตัวทีเด็ดตัวตัวหนึ่งเลยนะฮะ ที่ <laughs> ทำ damage ได้อย่างโหดเหี้ยมทีเดียว เฮ้ย Magic Knight ลมมันจะไปสู้อะไรคิเมล่ามืดได้เอ้า คิเมล่ามืดลงไปล่วงแล้วนะขวางมันไว้แล้ว เดี๋ยวนายจะให้เราสู้กับคิเมล่ามืดอย่างนี้ได้เหรอเพื่อน ตามเข้าไปนะฮะ โอ้โห ทันพอดีพอดีเลย นี่แบบเพื่อนๆที่มันอ่าเพื่อนๆที่แบบว่าไว้ไว้เนื้อไว้ใจได้มันต้องแบบนี้สิใช่ไหม แย่แล้วท่านนายพลแมคคลิป เฮ้ยปุ๊บ summon เพื่อนมาร่วมช่วยสู้หน่อยสิ ตัวอะไร โอ้กอร์มีแต่ monster ตัวใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่ละตัวนี่ก็น่าจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะ ตัวตัวนี้จะไม่มีในภาคอื่นๆด้วยนะครับ เอาละขึ้นมาแล้วขึ้นไปแล้วจ้ะ ว่าไง โอ้โหคิเมล่ามืดนี่มันโหดเหี้ยมจริงๆอยากได้สักตัว ดูแล้วน่าจะเก่งอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับคิเมล่ามืดนะ นี่พาเราบินไปไหนเนี่ย ข้าเพิ่งเคยเห็นกาลากอน summoner เป็นครั้งแรกเลยฮะ summon monster ออกมานะฮะ พลังของรอยแยกมันแข็งแกร่งไม่ใช่เล่นอ่าเราเข้ามาในโบราณสถานอีกทางฝั่งหนึ่งแล้วนะ เฮ้ยชุบข้าเกรงว่ากับดักในวิหารนี้คงมีคงมีอะไรที่ทำกาลากอนไม่ได้แน่เลย ลูน่าฝากด้วยนะ ไปหากำลังเสริมมาคนช่วยมาเยอะๆหน่อยขอร้อง ปึ๊บแหมนี่ครับผม หากมีกับดักน้ำให้รีบขยับเลยนะ นี่เปล่าให้เรา dash ไปอย่างนี้เปล่าอ่านี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะของเกมเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการผ่านพวก dungeon ต่างๆด้วยนะครับ ปึ๊บโอ้โหโอ้โหโดนไฟด้วย โดนไฟลวก โอ้แผลผุพองเป็นหนอง ต้องใช้เย็นเต็กปะเนี่ย
ซับซ้อนอ่ะ
ไอเอลเหลือขอ นี่มันคืออะไรกันแน่ฮะ มาสะสางให้จบกันสักที ตายซะเถอะปาบ โอ้ summon อะไรออกมาเนี่ย มีบอสที่ดูประหลาดประหลาดออกมาแล้ว โอ้โห นี่คืออะไรกันแน่ฮะ โอ้ยเจ้าดวงตานี่มันต้องเป็นอะไรที่มัน จะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของโลกใบนี้แน่นอนนะฮะ เฮ้ยเนี่ยพรรคพวกในภาคนี้นี่ค่อนข้างเชื่ออ่าไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยนะ ผิดกับอีกภาคหนึ่งเลย <laughs> ที่ไม่ค่อยช่วยเราเท่าไหร่นะ แล้วแกจะเสียใจที่ล้นหาที่เอง มาแล้วนะฮะ นี่เราก็น่าจะได้สู้กับไอ้เจ้าตัวบอสนี่อย่างแน่นอนเลยนะครับ จัดการมันซะ แกได้ตายพร้อมสมพรปากแน่พึบมา โอ้โห เดี๋ยวมาซัดกันหน่อยสิเจ้าบอส ขอดูหน่อยซิว่า แท่นบูชาอากัสนะฮะ ฮึบ มันจะให้เราสู้กับไอ้นี่จริงเหรอ <laughs> โอ้โห อ๋อเนี่ย ก็คือมันมันก็จะมี buff ของบอสด้วยนะครับ เนี่ยก็คือว่าเราอาจต้องใช้พวก เจ้าตัว summon นะครับผมที่มีความสามารถในการแบบเอ้ยถอดเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย เมื่อตะกี้เหมือนเป็น buff อมตะนะ เห็นแวบๆนะครับ Invincible นะ ทีนี้ก็ถึงตาเรายิงได้ละนะครับ นี่เราก็ทำ damage ได้เลยนะ อ่า แล้วนี่ก็คือว่าเจ้าตัวกอของเราเนี่ยมันก็ถือว่าร้ายกาจมากทีเดียวนะครับ เอาละแล้วก็ใส่เข้าไปไม่ยั้งเลยนะครับ อ่าทำ damage เข้าไปนะฮะ
ไหวไหม
ค่อยๆนะครับ ละเลียดเข้าไปนะครับ เอาละมีพายุอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวครับก็จะเหลืออีกสามหลอดละ อีกนิดนึงเท่านั้นนะ เดี๋ยวก็ต้องรอ cooldown ของ skill ต่างๆนะครับไอ้ใส่เข้าไปได้ไม่ยั้งเลยทีเดียวนะครับ เหลืออีกนิดเดียวตอนนี้ เอช พี มันเหลืออยู่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ น่าจะอีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะ เอาละ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย เรียบร้อยฮะ ดวงตาแห่งอากัสล่วงไปแล้ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับดวงตาแห่งอากัส เป็นพวกแกเฮือปิดแผลหมดเลย ไม่ทันแน่แล้วดูทรงแล้วนะ อ่าไปปลุกไอ้เจ้าตัว monster นี่กลับขึ้นมาใหม่ซะอย่างนั้นเลย โอ้ย ไม่ทันเหรอเนี่ย เรากำลังมีภัย อันตรายอาหุไน โอ้โห นี่ฮะ ยิงตูมเข้าไปอีกลูกหนึ่งนะฮะ สามารถหยุดบอสเอาไว้ได้ เอาแต่ว่าไปล้มทับดวงตาแห่งอากัสเหรอเนี่ย ตูมเรียบร้อย เกิดอะไรขึ้น โอ้โหดวงตาแห่งอากัสตกลงไปข้างใต้น้ำแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะ นีโอกาลากอนคือกลุ่มที่เปิดปรากฏตัวขึ้นหลังจากรอยแยกครั้งที่สองนะครับ โอ้โห นี่เราก็ขึ้นบกมาละ บาดเจ็บมาด้วยนะครับ โอ้โห แต่ทำสวยมากเลยนะนะครับ นี่เป็นการต่อสู้แบบไอ้ภาพรวมนะ ก็โอ้โห อยากบอกได้เลยนะครับ ว่าเนี่ยสำหรับ Summoners War Chronicles เนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่เราจะ โอ้โห ได้ เล่นมันอย่างจริงจังมากเลยนะครับ แล้วก็ในตัว Test Beta เนี่ยเป็นช่วงหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆมาลองกันนะ แค่ gameplay แค่นี้ก็ทำให้เราตื่นเต้นมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับวิดีโอใน part ต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย